เราเราไปโกท้าย
หนุ่มน้อยคนเท่ โชคมงคล สวัสดีครับ มามา ยายกำลังปีนขึ้นเก็บนะคะ มะขามเทศค่ะแม่ ลูกมะขามเทศไม่อ้วนเหมือนทุกปีเลย ผอมดองแดงเลย โชคกินไหมครับ โชคมงคลกินไหมครับ กินไหมไหม กินไหม กินไหม ปีนี้ลูกไม่ใหญ่เนาะนะคะคุณแม่ แต่ก็หวาน รสชาติอร่อยมากเลย ลูกไม่ใหญ่เนาะนะคะคุณแม่ ลูกดองแดงเลย ทุกปีลูกใหญ่นะคะ ได้เก็บกินแบบสบายๆเลย หวานด้วยเนาะนะคะ แม่แม่ปีนี้นะคะ ลูกเล็กนะคะ แต่ แต่ก็หวาน มามียิ่งชอบนะคะ แม่แม่มามียิ่งชอบเลย โชคบอกว่าให้ผมด้วยครับ อร่อยค่ะแม่อร่อย กินไหมครับ กินไหมครับ หวานได้อร่อยค่ะแม่ นี่ต้นพุทรา เด็กน้อยบอกว่า ขอกินหน่อยครับ ดกอยู่นะคะแม่แต่ลูกเล็ก อุ้ย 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 ขึ้นภูเขา ขึ้นภูเขา น้องโชครู้ไหม ยายขึ้นภูเขา ภูเขาอะไรรู้ไหม อึมามี เนาะนะคะคุณแม่ ปุ๋ยก็ปุ๋ย อึมามีนี่เอง อุ๊ย อะไรล่ะลูก โอ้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  เอาไหม เอาไหมอะ แม่รักก็กินได้ น้องโชคมงคลก็กินได้ ถ้ามามียืดถึงนะคะแม่เก็บ เก็บแบบชิวๆไปเลย ฟ้ายิ่งชอบนะคะแม่ แม่รักก็ชอบ อร่อย มันหวานเนาะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะแม่ ไม่มีสารเคมีอะไร มีแต่อึมามี <laughs> มีแต่อึมามีค่ะ อุ้ย ตกใส่อึมามี เหม็นไหมเนาะ เหม็นไหมโชค กินได้กินได้ ยังไงก็ของลูกสาวเรา โอ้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 ขาก็เจ็บ เอ้ย เอ้ย แบ่งกันกิน อ่า เอาไหม อู้อู้อู้ เจ็บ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  อร่อย น้องโชคบอกว่าอร่อยครับ น้องโชคมงคลชอบนะคะแม่ ชอบครับ ครับ อืม หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับ